สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำทิพย์และทีมงาน Sale Festival โอ้โหเนี่ยเพียงแค่ชื่อก็น่าฟังแล้วใช่ไหมคะสำหรับเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ของเรานะคะมีสินค้ากลุ่มสุขภาพและความงามค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบอาหารเสริม วิตามิน หรือว่าสกินแคร์ก็สามารถมาติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็เอาใจสำหรับกลุ่มของศัลยกรรมอีกด้วย ใครนะที่บอกว่าชื่นชอบการศัลยกรรมมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นศัลยกรรมที่ไหน รีวิวแบบไหนเนี่ยโอเคโอเค หรือว่าราคาที่ไหนเนี่ยถูกแล้วก็สุดคุ้มแบบนี้นะคะเว็บไซต์ของเราค่ะ มีให้คุณสามารถเข้ามาศึกษากันได้เลย และที่สำคัญนะที่ก็มีคำถามค่ะ มาถามกับคุณผู้ฟังนะคะว่า อยากที่จะซื้อสินค้าแต่ละทีเนี่ยเราจะต้องซื้อในช่วงไหน แต่ หลาย ๆ ท่านนะคะก็ตอบมาว่าซื้อช่วงเซลล์ใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าช่วงเซลล์เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก ๆ เลย เพราะตัวทิพย์เองเนี่ยก็ซื้อช่วงเซลล์เหมือนกัน <laughs> และที่สำคัญนะคะเวลาซื้อช่วงเซลล์เนี่ยก็ต้องแย่งกับคนอื่นใช่ไหมคะเวลาจะไปซื้อของเนี่ยก็ต้องนั่งรถไปซื้อ เวลาจะไปซื้อของก็ต้องไปเดินห้าง แต่วันนี้ค่ะทีมงาน Sale Festival ของเราสร้างระบบขึ้นมาโอ้โหวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่า Sale Festival นะคะเราสร้างระบบขึ้นมาเพื่อเอาใจกับคุณลูกค้าเลยค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่านะคะ กลุ่มสินค้าที่คุณลูกค้าอยากได้เนี่ยทุกๆ อย่างที่คุณอยากได้ เราสามารถทำให้ถูกลงได้ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะโปรโมชั่นพิเศษคุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะคะโปรโมชั่นของเรามีที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ที่ถูกกว่าที่อื่นนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยากรู้ไหมว่าโปรโมชั่นอะไร โปรโมชั่นอย่างเช่นลดตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ เราก็มีให้ด้วย ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม สอง ให้อีกด้วย ฟังไม่ผิดค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม สอง เรามีให้จริง ๆ นะ แล้วไปติดตามกันค่ะว่าโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม สอง ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นลงทะเบียนก่อนนะ ลงทะเบียนกับเราก็สามารถรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้แล้วล่ะค่ะ ลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือว่าอีเมลเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยสำหรับเทคนิคพิเศษหรือว่า how to ที่เราจะส่งให้กับคุณลูกค้าที่เป็นเฉพาะ วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ และเราบอกเลยนะคะว่า Sale Festival ของเรานะคะมีดีลนะคะโปรโมชั่นที่ถูกมากๆ ถ้าไปเจอนะคะโปรโมชั่นที่ถูกกว่าเราเรายินดีคืนเงินให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ เอาใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคืนให้คุณแบบเต็มที่ไปเลย และที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยกลัวนะคะว่าซื้อสินค้าไปแล้วนะคะว่าจะได้สินค้าหรือเปล่าไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีระบบนะคะซื้อสินค้าแล้วก็จ่ายเงินปลายทางให้อีกด้วยนี่เอาใจคุณลูกค้ากันแบบสุดๆกันไปเลย และที่สำคัญนะอย่าลืมนะว่าสำหรับใครที่ลงทะเบียนบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆ ลงทะเบียนกับเราวันนี้นะคะ เราให้เทคนิคพิเศษไม่ว่าจะเป็น how to การศัลยกรรม หรือว่า how to การแต่งหน้า หรือว่า how to วิตามินตัวไหนใช้แล้วดี ใช้แล้วโดนวันนี้เราก็นำมาให้คุณได้ดูในเว็บไซต์ Sale Festival ค่ะ ที่ย้ำบ่อยๆแบบนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้พลาดสิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะที่ Sale Festival บ๊ายบาย